โตโยต้าอินโนวา ไอศครีมแพดเดิลป๊อป
Kidzaaa The Audition รายการค้นหาซุปตาฟันน้ำนม ยังคงมีความสุข ความสดใส และความสามารถที่หลากหลายของน้องๆ ที่ต้องยอมรับเลยครับว่าเด็กสมัยนี้มีความสามารถมากมายจริง ๆ แม้น้องๆ หลายคนจะพูดไม่ค่อยเก่งก็ตาม แต่เวลาที่ต้องโชว์แล้วเต็มเหนียวไปเลยครับ
ไหนแนะนำตัวเองนิดนึงสิครับ ไม่เตะปลั๊กหลุดหรือเปล่าครับผม เสียบปลั๊กใหม่ปั๊บ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
โชว์เต้น
แล้วคนนู้นนะครับชื่ออะไรครับ
เคนนี่ครับ
พร้อมที่จะโชว์นะอ่ะเอาเพลงมาเลยดีกว่าเผื่อน้องอยากจะโชว์แล้วพร้อมขอเสียงปรบมือให้กับแอลลี่ นี่มี robot ด้วย robot
นะ นี่ robot น่า ฮึบ ฮึบ
เด็กๆทำท่าหุ่นยนต์เป็นเปล่า
ทำเป็นเปล่า robot ได้ไหม
หุ่นยนต์ นี่เขาหุ่นยนต์เลยสาย
นี่
นี่ เอากระดับด้วย
เนื่องจากเป็นหุ่นยนต์แปลงร่างครับเลยไม่ได้แปลงด้านบนฟันด้านบนก็เลยจะผุนิดหนึ่ง
โอเคมาเราตัดสินกันเลยดีไหมครับ สรุปว่าครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกน้องแอลลี่ครับผมเลือกไม่เลือก
เรามาดูกันว่าหุ่นยนต์จะได้ไปสนในรอบต่อไปหรือไม่กับการตัดสินใจจากคู่ซ่า เลือกหรือไม่เลือก
ไหนลงมา
ท่อคู่ซ่า
ไม่เลือกนะครับไม่เป็นไร มองทางนู้นเลยลูก แนะนำตัวนิดนึงคะ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกอีกแล้วครับ
วันนี้มาโชว์อะไรคะ
จะมาโชว์เต้นค่ะ
พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
พร้อมมากไหม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือกับน้องมิน
Do you wanna build a snowman or ride our bike around the halls? I think some company's overdue. I've started talking to the pictures on the walls. Hang in there, Joan. It gets a little lonely, all these empty rooms, just watching the hours tick by.
มีเต้นหรือมีเต้นเต้น
เอาแล้วเว้ยเอาแล้ว
อาฮิปโป
แม่กองเชียร์นี่ยิ่งกว่าน้องที่กำลังโชว์อีกนะครับเนี่ย
ชอบเต้นนะคะ หนาว เดินแบบไหนขอดูเดินแบบโชว์หน่อยได้ไหม
เ
ดินแบบลูกเดินแบบโชว์เลย1 2 3แหวก
สมแล้วครับที่เป็นการเดินแบบโชว์บนแคทวอล์กครับท่าเดินของน้องเขาเหมือนแคทวอล์กจริงๆแมวเดินนั่นเองครับ
นี่ครับผมนางแบบรุ่นนี้ต้องเดินโชว์เด็กอยู่แล้วเดินครับผม
พี่หน่อยค่ะ
ครับพี่หน่อยครับพี่หน่อยครับ
มิกไม่แกล้งพี่สิ
ไม่แกล้งเลยครับนี่มาดูจากตัวแม่เลยครับผมมาเดินคู่กันเลยมาเร็วน้องมินมาเดินคู่กับพี่หน่อย1 2 3ไป นี่นี่โอ้โห นี่
มีหมุนสิลูก
มีเท้าสะเอวด้วยนะครับผมหมุนหมุนนี่
ยอมนะ
สุดยอด
มีอย่างนี้ด้วยนะ
นี่มีเอว เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับเราต้องเชียร์ให้ครูซ่าลงมาดึงตัวน้องมินเข้ารอบต่อไปให้ได้นะครับเดี๋ยวเชียร์ไปพร้อมๆกันนะ
ร้องกุ๊กไก่เร็ว
กุ๊กไก่กุ๊กไก่
ระหว่างร้องดูซิว่าครูซ่าจะเดินลงมาไหม จะลงมาไหมยังไง
มากอดหน่อยเร็วมากอดพี่ครูซ่าหน่อย
จะมาแล้วครูซ่าจะลงมาแล้ว
มาดูกันว่าสาวสวยตาชั้นเดียวจะเกี่ยวแขนครูซ่าลงมาได้หรือไม่โธ่ครูซ่า
ไม่เลือกนะครับไม่เป็นไรซีซั่นหน้าไปซ้อมมาเพิ่มแล้วมาอีกนะเราอยากเจอน้องเขาอีกน้องเขาน่ารักจริงๆนะครับโอเคขอเสียงปรบมือกับน้องมิน น้องไอซ์ครับผม